เอาละครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่เกม War After นะฮะ พอดีเข้ามาปุ๊บมันเป็นหน้าเนี้ย ก็เลยถ่ายแม่งเลยก็แล้วกันนะ อ่า เป็นเกมแนวแบบ เอ ฟ พี เอส นะฮะ Shooter นะฮะ แล้วก็เป็นเกมแนวแบบ ดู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 ภาพแม่ง โอ้โห โคตร โคตรแบบว่า ทำไมมันดูลื่นไหลอะไรขนาดนี้วะ แบบ โอ้โห เสียงปืนโคตรกระหึ่มเลย รีโหลด ปับปับ โอ้โห เฮ้ย เกมภาพสวยใช้ได้อยู่นะ มี setting นะฮะ มีโหมด อ่า Simple Fire Mode กับ Advanced Mode นะฮะ คือเราสามารถกดยิงเองได้หรือจะเลือกเป็น เอ่อ ยิงอัตโนมัติ เราเลือกเป็น Advanced Mode ดีกว่านะฮะ เราจะได้ยิงเองด้วยนะฮะ นี่ฮะ นี่ แล้วก็ นี่แบบนี้ กด Reload โอเค เราก็เลือกเป็น Advanced Mode เลย เลยดีกว่านะฮะ กดเดินได้ อ่า กดทางซ้าย กดปุ่มทางซ้ายจะเป็นยิงแบบไม่เล็งนะฮะ รีโหลดแป๊บ มา โอ้ ทำไมรู้สึกเวลาวิ่งแล้วมันแบบ เหมือนพวกเกม Battlefield หรือ Call of Duty บนคอมเลยนะ เวลาวิ่ง ตุบตับ ตุบตับ ตุบตับเลยนะ มีปืนอันใหม่มาอีกนะฮะ sniper เหรอ ต้องลองดูซะแล้วนะฮะ มีกดเล็งยิง Headshot ได้ไหมนะฮะ มีศัตรูมาเพิ่ม Headshot โอ้ย ปืนมันสายจัง ระหว่างที่มันไอ้นี่อยู่ โอเค อันนี้จะเป็นแค่โหมด training เฉยๆนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาลองเข้าดูซิว่าจะเป็นอย่างไรจังจังใดนะ War After นะ แค่ training ก็รู้สึกสนุกแล้วอะ <laughs> ไหนลองเล่นดูสิ มันเป็น ห้า วี ห้า เลยนะฮะ พี วี พี เลยนะ ไหนมาลองดูซิว่าจะเป็นจังใด อ๋อ เอ บี ซี นะฮะ ยึดจุด เอ้า ทำไมมัน อ๋อ กดหน้าจอสองครั้งมันจะเล็งนะฮะ โอ้ เดี๋ยวต้องไปปรับใหม่แล้วล่ะ โอ๊ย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  เดี๋ยว มีกดเติมเลือด อุ๊ย ข้างหลัง โอ้ย มีกระตุกนิดๆนะ ตอนถ่าย ก็สนุกดีนะ โอ๊ย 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 อื้อหือ ข้างหลัง อ้าว ชนะ เกิดมาปุ๊บชนะเลย <laughs> เกินไป เกินไปนะ โอ้ ได้ เอ็ม วี พี ว่ะ เกมแรก เอ็ม วี พี แล้วเนี่ย สนุกดีนะคุณผู้ชม นะฮะ คืออาจจะแบบ เออ ภาพก็สวยใช้ได้อยู่นะ อาจจะแบบ อ่า ถ้าเล่นไปอัดไปอาจจะกระตุกนิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่ภาพสวยดีนะ ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยอะ เดี๋ยวดูซิมีตั้งค่าเสียงอะไรบ้างไหม Music Volume ผม ปรับเลยแล้วกันนะฮะ ผมไม่ค่อยชอบฟังเพลงในเกมสักเท่าไหร่นะฮะ ให้มันคอคอเบาๆเบาๆก็พอนะฮะ นี่ผมปรับภาพเป็นมีเดียมนะฮะ ถ้าหายผมว่าน่าจะกระตุกนะฮะ ก็คือมันปรับให้อัตโนมัติตาม ตามที่มันมีให้แหละนะฮะ แล้วก็มี Arsenal Arsenal นี่จะเป็นพวกอุปกรณ์แต่งนู่นนี่นั่นนะฮะ อืมฮึ มีเลือก อันนี้คืออะไร Armor Pack อันนี้จะเป็นพวกยาเซรุ่มนะฮะ โอเค เอาไว้ฉีดเพิ่มเลือดอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ มีเอเจนต์ด้วยนะฮะ อ๋อ จะเป็นพวกหน้ากากอะไรพวกนี้นะฮะ คือเราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ไหม แบบเปลี่ยนเป็นตัวละครพวก ตัวละครหญิงอะไรเงี้ยได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เกมมันน่าจะ เพิ่งเปิด น่าจะยังไม่มีแบบโหมดเลือกเพศเลือกอะไรมั้งนะ อืมฮึ ดู มีหมวกมีอะไรให้ อันนี้ก็ อันนี้ก็เท่ดีนะ ลองซื้อสิ โอเค ติดตั้งเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปก็เสื้อ เสื้อเราเอาแบบ มันต้องถึงเลเวลสิบถึงจะปลดล็อกนะฮะ เสื้อ เสื้อสีแดงเลยนะ ต้องใช้แต้มดาวซื้อว่ะ โอ้ชุดแบบเต็มพิกัดเลยนะอันนี้ อ่า ต่อไปดูกางเกงสิ อืม เอานี้แล้วกัน อันนี้ถูกดี เออ เอานี้แล้วกันนะฮะ ใช้นี้เลยแล้วกัน โอเค มีปืนอะไรมั่ง มีปืนพกนะฮะ ซึ่ง ซึ่งเราแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะฮะ มีปืนลูกซอง ต้องดาวน์โหลด weapon อีกนะฮะ โหลด skin โหลดอะไรขึ้นมาให้มันโชว์นะฮะ เฮ้ย เกมมันก็น่าใช้ได้อยู่นะ เออ เกม อันนี้ปืนที่เราใช้เมื่อกี้นี้นะฮะ ฟาร์มาร์ทนะฮะ แล้วก็ปืนนี้เป็นปืน ยู เอส พี นะฮะ ปืนพกนะ ยู เอส พี แต่ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ เลเวลหนึ่งอยู่เลยนะฮะ เพิ่งเล่นนะฮะ แล้วก็มีมีดด้วย เฮ้ย มีดก็ อันนี้มีดอะไร มีดพ้าเหรอ อะไรนะ คูคิ อ่ะ คู คุก คุก คุกลี มีดอะไรวะ อ่านชื่อยากจังวะ อันนี้เป็น อ่า Jungle King นะฮะ อ่า อันนี้เป็น อะไรเนี่ย เอาลิ Alligator นะฮะ มีด Alligator นะฮะ โอเค ระเบิด เมื่อกี้ก็ปาไปแล้วลูก ลูกหนึ่งนะฮะ มันมี มันมีสองลูก แต่มันต้องไอ้นี่อยู่อีกนะฮะ ต้องโหลดอีกนะฮะ ต้องรอโหลด มีเปลี่ยนชื่อมีให้อยู่แล้วนะฮะ มีชุดอวตารด้วยนะฮะ เอาอวตารอะไรดี ไม่รู้จะเอาอวตารรูปอะไร อันนี้รูปอะไร รูปไก่เหรอ เอารูปนี้ก็ได้ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะ คือถ้าใครอยากเล่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ เกม War After นั่นเองนะฮะ คือภาพก็สวยใช้ได้นะฮะ ขนาดอันนี้คือปรับแค่ มีเดียม นะฮะ ถ้าเกิดผมปรับ ไฮ อ่ะ ผมคิดว่าน่า น่าจะกระตุกกันนะ แต่นี่คือผมอัดไปเล่นไปมันก็เลยแหลกนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าใครแบบอยากเล่นเฉยๆก็แนะนำนะฮะ เกมนี้ก็ ก็ใช้ได้นะ ภาพสวยดีนะฮะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ